สุดยอดมากๆนะครับ โอ้โห ล่าสุดแมนซิตี้ก็คว้าแชมป์สโมสรโลกได้สำเร็จนะครับ หลังเกมเป๊ปสุดภูมิใจเลย บอกว่าพาแมนซิตี้ซิลแชมป์ปิดท้ายศักราชนะครับแบบสมบูรณ์แบบครบเครื่อง เป๊ปกูเดล่ากุนซือหัวใสของแมนซิตี้ออกโรงยกย่องสโมสรกับความสำเร็จล่าสุด ที่คว้าแชมป์ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพได้สำเร็จนะครับ แมนซิตี้ถล่มเอาชนะฟลูมิเนเซ่แชมป์โคปาลิเบอร์ตาโดเรสแบบขาดลอยเลย สี่ศูนย์ เมื่อคืนที่ผ่านมา ไม่เพียงแต่พาแมนซิตี้เป็นแชมป์สโมสรโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่เป๊ปเองก็ยังเป็นผู้จัดการทีมคนแรกที่ได้แชมป์รายการนี้ สี่ สมัย หลังจากก่อนหน้านี้เคยได้กับบาร์เซโลนาแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับ เขาช่วยให้แมนซิตี้เป็นสโมสรแรกจากอังกฤษที่กวาดแชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอฟ เอ คัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ยูฟ่าซูเปอร์คัพ แล้วก็ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะครับ มาฟังสิ่งที่เป๊ปได้พูดหน่อยหลังจากคว้าแชมป์รายการนี้เขาบอกว่า ผมภูมิใจกับสโมสรแห่งนี้มาก มันคือความสำเร็จที่น่ายกย่องจริงๆ การคว้าถ้วยแชมป์รายการนี้คือการเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลก และผู้เล่นของเรา โค้ชของเรา ทีมงานเบื้องหลังของเรา ทุกคนทำงานอย่างหนักทุกวันเพื่อนำมาซึ่งความสำเร็จนี้ อันนี้คือสิ่งที่เป๊ปกูเดล่านะครับได้ให้สัมภาษณ์หลังจากที่คว้าแชมป์สโมสรโลกได้สำเร็จนะครับ สมบูรณ์แบบจริงๆ ทางนี้ครับแมนซิตี้จะเดินทางกลับอังกฤษเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมเยือนเอเวอร์ตันในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ แต่เป๊ปเองต้องลุ้นอาการเจ็บของโรดี้ครับที่เจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งหลังนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ perfect ครบเครื่องสำหรับแมนซิตี้นะครับก็กวาดแชมป์ไปครองได้สำเร็จนะครับ สี่ประตูต่อศูนย์เมื่อคืนถือว่าเพียงพอแล้วนะสำหรับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้แค่นี้แฟนบอลก็อุ่นใจสำหรับเรือใบสีฟ้านะครับช่วยกันแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกับการที่แมนซิตี้กวาดแชมป์รายการนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับเป็นไปตามคาดหรือเปล่าจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปเลยนะครับผม